สวัสดีวันนี้เรามาเล่นเกม เกมมันไม่รู้อะ คล้ายๆ Murder แต่เราไม่ชอบเล่น Murder เราชอบเล่นเกมนี้มากกว่า ตอนนี้เราจะมาเล่นกันเราต้องระวังด้วย เพราะมันมีหมาตัวนี้อยู่ มันจ้องจะเล่นไข่คนไอ้เมื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป็นอย่าง โอ้มีคนตายด้วย ใครเป็นอะ สวัสดีกัน ด่านบ้าน โอ้โอ้ ทุกคนมีพิรุธหมดเลยอ่ะ บอกนะคุณผู้หญิงคนนี้เป็น ไม่น่าใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนอยู่ข้างล่างเป็นแน่ๆ เรเบคอน คนนี้มีพิรุธอย่างแรกเขาจะเดินหยุดหยุด แล้วก็หยุดไปนานๆแล้วก็เดินต่อแล้วเขาก็จะเต้นอย่างนั้นแหละ นั่นคือการดู ซึ่งน่าจะเป็นไอเบคอน ใช่ไหม โอ้น่าจิก็มาดิ น่าจิก็มาสิโอ้ยเอ้ย น่ากลัวหมดเลยว่ะ แต่บางคนอาจจะรู้ทิปแล้วอย่างเช่น เติมไอเบคอนคนนั้นอะ โอ้ย ไอเบคอนเป็นแน่เลย
บ้าน
มันยืน เอ เอฟ เค อะ ชามล่ะ ตอนนี้มันอยู่
ฮัลโหลจ้านะ
เราแกล้งเพื่อนดีกว่า
อ๋อจ้ะตอนนี้หนูอยู่บ้าน จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรถามก๊อฟก่อนว่าจะรอหรือว่าจะไปก่อนแต่แต่ยังอยู่บ้านแหละนะน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรบอกนะนะน้อยก็ออกมาก่อนเลยก็ได้ จ้ะ เพราะยังไงนะน้อยก็ต้องผ่านบ้านหนูอยู่แล้วมั้ง โนโววิวอ่ะ
ใครเป็นสรุป
เดี๋ยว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 ถามก๊อฟแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับจ้ะ
ต้องมีสักคนหนึ่งเป็น ไอ้พวกที่มันชอบเดินเนี่ย รู้ว่าใครเป็นอันนี้ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้พวกเบคอนเนี่ยชอบเป็นเยอะ ตัวส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง เอาเร็วๆเวลาจะหมดแล้วเนี่ย หนึ่งนาที หรือเปล่าวะ อุ้ย ไอ้นี่ต้องเป็นแน่ๆเลย อุ้ย ข้างล่าง ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็น บวกข้างล่างเป็นแน่ๆ เบคอนแน่ว่ะ ชัดเจนเบคอนแน่ เบคอนหนึ่งเหรอวะ เบคอนแน่ๆ คนมันซ้ำไม่มีหรอกนอกจากเติม เอ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงว้ายว้าย ไม่ใครเป็นวะ
เล่นกันข้างล่างไป
เบคอนเหรอ
ดีไหมเปิดแอร์ล่างไหม
นั่นไงว่าแล้วแม่ รู้รู้
ไปไหม
เอารู้อ่ะผมรู้
สองมา
รู้เลยอะผมรู้เลยว่าเขาเป็น เปลี่ยนด่าน คือเวลาเปลี่ยนด่านกว้างนี่โคตรแย่เลย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม มันแย่สุดๆได้เป็นตัวร้ายด้วย ยิง เออแป๊บนึงนะอาจจะไม่เล่นก่อนเดี๋ยวไปหยิบแว่นมาก่อน ต้องใช้แว่นเดี๋ยวตาบอด โอ้
เออนั่นน่ะดิ คุยคุยกันดิ
ได้ยินเสียงตายแล้วว่ะ
น้อยไปถูกไหมครับ
มาจากไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
ผมก็ต้องเปิดชีวิตผมเดินถูกเหมือนกันอ่ะก็เลยบอกไม่ได้
เดี๋ยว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 แป๊บนึง เอ้า เอาได้ฉี่
มันอยู่คู
เออ
เอาไม่เอาได้ฉี่
บอนสี่สองสี่สิบสี่
คูบอลเรามาเปิดคูบอล สี่สองระหว่างซอยสี่สองสี่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ ใครเป็นเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนตก
ใช่
เอาปืนอยู่นี่ไอ้
แล้วเจอกันที่บ้าน
เฮ้ย
เอาแล้วแต่เขาอะป้าลองคุยกับเขา
เออก็ไม่รู้มัน
ว้า
ไปถูกไหมล่ะไม่ถูกเดี๋ยวผมรอที่บ้านแล้ว เพราะผมก็ไปไม่ถูกหรอกผมก็เปิดตลอดอะไม่ไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้ไป
ไหนวะ
ใช่ถ้าจับ จี พี เอส ไปอ่ะมันพาไปตรงเนื้อน้อยไป
ควายเหี้ย
search ชื่อร้านไป
คือมันไม่ได้เล่นนานอ่ะ
น้อยน้อยเปิด จี พีเอส ได้ใช่ไหมเป็นใช่ไหมใช้เป็น
เอ้า
เออเปิดเนี่ยโต๊ะริมโต๊ะริม
มันไม่ได้เล่นนานคือแบบมันไม่ถนัด
ให้ปุ้ยเขาส่งเป็นภาษาอังกฤษไปให้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่แน่ใจว่า search ภาษาไทยมันจะขึ้นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาส่งไปชื่อภาษาอังกฤษไปให้ แล้วน้องน้องน้อยลองเปิดแบบดูมันจะอยู่คูปอง
โอ้
ปุ้ยส่งส่ง
และ
ชื่อร้านไปให้น้อยชื่อภาษาอังกฤษ
เนี่ย ถามมาเมื่อไหร่จะได้เป็น เป็นก็ตาย เดี๋ยวค่อยเป็นหรือเปล่า เสียงไม่ค่อยได้ยินดิ โอ้ น่ากลัวมาก ตอนนี้ไม่รู้เลยใครเป็นว้าวว้าย ใครเป็นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครถือปืนไอ้เนี่ยหุ้ยตาตาตา ยิงดีดีดีดิวะ เล็งเป็นบ้าเดี๋ยวยิงเลย อืม โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนสู้ๆเฮ้ยมันจะทำไมมันฆ่าเราอ่ะมันเป็นคนถือปืน บางคนเล่นเย้อะไรวะ แพ้ข้อเสนออะไร โอ้ไม่ซื้อหรอก ทำงาน เดี๋ยวโรงพยาบาลมาใหม่ ใช่ปะเนี่ยเอออาจจะใช่ว่ะ